นี่มันตัวอะไรอ่ะ สวัสดีครับผม น่ารักไหมเอ่ย โอ้ หนูช่างน่ารักเหลือเกิน ถึงหนูจะดำ แต่หนูก็น่าสั้นน่ารักนะคะ รักหนูหน่อย ดิ้งดิ้งดิ้ง อ้าว เด็กๆ ไม่ได้ใส่ถ่านเหรอลูก เด็กๆ ไม่ได้ใส่ถ่านเหรอลูก ทำไมนิ่งจัง โอ้โห ดำจนขนเหลี่ยม <laughs> นี่ ดำได้ดำดี ไอ้สองตัวนี้มันคือเป็นตาซังแท้วะ โคตรดำอ่ะ โคตรดำอ่ะ เด็กโคตรดำอ่ะ ไปแล้ว เสือน้อยมันไปแล้ว ไอ้เสือน้อยไปแล้วครับ เสือน้อยไปแล้ว เด็กดำยังอยู่กับที่ครับ เด็กดำ ดำแล้วมันหนักหัวใคร <laughs> ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะครับ เพราะหนูดำไปหมดเลย อ๋อ เสือน้อยน่ารักเด้ ดำก็น่ารักเด้ ดำหัวแตกหนึ่งตัว อันนี้หัวไม่แตก ส่วนนู่นก็ไม่แตก ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะครับ โอ้ ดี โคตรน่ารักเลย อ้าว ถ่านหมดครับ ถ่านหมด